การเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ที่มีคุณภาพ สมัยก่อนเราเคยเรียนแบบท่องจำ แต่ตอนนี้มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมมากขึ้น นั่นก็คือการเรียนรู้แบบเชิงรุก หรือ Active Learning ซึ่งครูกับนักเรียนมีบทบาทสำคัญคือ ช่วยกันออกแบบการเรียนรู้เพื่อให้เกิดกระบวนการคิด การวางแผนทุกอย่างร่วมกัน โดยเริ่มจากการเรียนรู้เรื่องใกล้ตัว ก็คือแหล่งเรียนรู้ในชุมชนของเรา ทั้งนี้ทั้งนั้น จุดมุ่งหมายของการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ นั่นก็คือ เพื่อให้เกิดความรักและความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง
โรงเรียนอนุบาลเวียงเชียงรุ้ง มีแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่หลากหลาย อาทิเช่น ศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ นพคสามสิบห้า ศูนย์การเรียนรู้การทอผ้าพื้นเมือง การทอเสื่อ และประเพณีสืบชะตาบ้าน และการตานก๋วยสลากประจำปี แหล่งเรียนรู้ในชุมชน เป็นแหล่งที่รวบรวมความรู้ ข้อมูล ข่าวสาร และประสบการณ์ต่างๆในชุมชน ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ศึกษา และเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง การสร้างและการพัฒนาแหล่งเรียนรู้เป็นการศึกษาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนบุคคลได้ศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิต ในวันนี้โรงเรียนอนุบาลเวียงเชียงรุ้งได้นำนักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอำเภอเวียงเชียงรุ้ง นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขานฐานวโร ทำไมเราถึงเลือกพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขานฐานวโร เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่น หลวงปู่ขานฐานวโร มีความสำคัญอย่างไรกับโรงเรียนอนุบาลเวียงเชียงรุ้ง
หลวงปู่ขานธนวโร นามเดิม ทองขานสุขา ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่มีปฏิปทา อันสง่างาม เป็นแบบอย่างในด้านความภาคเพียรและการปฏิบัติ มักน้อย สันโดษ ออกธุดงค์แสวงหาครูบาอาจารย์ตามป่าเขาและโถงถ้ำ ต่อสู้ต่อความยากลำบาก ความกันดาร อดอยาก จึงทำให้มีคณะศรัทธาและศิษยานุศิษย์มากมายทั่วประเทศท่านเป็นผู้ที่มีความเมตตา โดยมอบเงินกองทุนหลวงปู่ขานธนวโร ให้กับทางโรงเรียนอนุบาลเวียงเชียงรุ้ง ซึ่งทุนนี้ท่านได้ให้ไว้ทุกปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบหก เพื่อช่วยเหลือเด็กที่เรียนดีและมีฐานะยากจน รวมถึงเป็นผู้สร้างอาคารให้กับทางโรงเรียนอนุบาลเวียงเชียงรุ้งได้แก่ อาคารเรียนฐานวโรเมตตาสองหลัง อาคารหอประชุมหนึ่งหลัง โรงอาหารหนึ่งหลัง อาคารห้องธุรการหนึ่งหลัง ฉะนั้นทางโรงเรียนเล็งเห็นความสำคัญหลวงปู่ขานฐานวโร เป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ของอำเภอเวียงเชียงรุ้ง และวัดป่าบ้านเหล่าก็ได้สร้างพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขานฐานวโรไว้ในวัด เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและระลึกถึงท่าน นี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมโรงเรียนอนุบาลเวียงเชียงรุ้งจึงเลือกพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาน เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น ในส่วนของการบริหารหลักสูตรสถานศึกษากับการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น โรงเรียนอนุบาลเวียงเชียงรุ้งได้จัดทำเป็นหน่วยการเรียนรู้บูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นที่สอดคล้องกับพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขานฐานวโร ในทุกระดับชั้นเรียน โดยในหน่วยการเรียนรู้ที่บูรณาการจะจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ห้า ขั้นตอนซึ่งได้แก่ ขั้นตอนที่หนึ่ง การกำหนดปัญหาหรือเรื่องที่จะศึกษา ครูประสานการศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่น พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขานฐานวโร กำหนดวันเวลาสถานที่ตลอดจนวิทยากรให้ความรู้ ขั้นตอนที่สอง การรวบรวมหลักฐาน ครูพานักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาน โดยมีวิทยากรบรรยาย และนักเรียนศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมตามแหล่งค้นคว้า เช่น หนังสือ เอกสารแผ่นพับ และเว็บไซต์
ของวัดป่าบ้านเรา ของวัดสายธรรมยุทธ์เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ เวลาบิณฑบาตเราก็เอาแต่ขาบาตรออก แล้วก็เอาบาตรต้องมีสลกบาตรห้อยคอไปบิณฑบาตนอกวัด แล้วจะเห็นว่าหลวงตาไม่ได้มีบัตรประชาชนไปหลวงตาสามารถใช้ใบสุทธิแทนได้
ขั้นตอนที่สาม การตรวจสอบและประเมินหลักฐาน นักเรียนแต่ละชั้นเรียน จัดทำข้อมูลตามประเด็นที่ได้รับผิดชอบ นักเรียนนำเสนอข้อมูล เรื่องราวที่ได้สืบค้นเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาน และร่วมกันพิจารณาว่าหลักฐานที่ได้สืบค้นมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ โดยจะมีการสอบถามคนในชุมชน คนในท้องถิ่น เกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในอำเภอเวียงเชียงรุ้ง รวมถึงพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาน เพื่อนำมาสรุปเป็นองค์ความรู้ต่อไป
ทำไปเบิดแล้วหลวงปู่ขานนี่นะ ยายก็ไปสวดมนต์นำเพิ่นทุกศีลแหละ เพิ่นบ่อยู่ก็ไปหาหลวงปู่ นี่แหละเจ้าคุณนี่แหละ เจ้าคุณเลิศนี่แหละ
ขั้นตอนที่สี่ การตีความหลักฐาน ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาน ตามประเด็นที่นักเรียนกำหนด และแต่ละห้องเรียนร่วมกันออกแบบเขียนเรื่องราว สร้างผลงาน องค์ความรู้รวบยอดเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาน แล้วนำเสนอในรูปแบบต่างๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นักเล่าเรื่องตัวน้อย
ใครสามารถมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องในพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขานให้ฟังได้บ้าง โอ้ พี่เวียครับ เชิญเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกมลภพหมันจืนผมเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้ผมจะมาเล่าชีวประวัติของท่านหลวงปู่ขาน ฐานวโร
ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เปเปอร์มาเช่ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ป๊อปอัพคำศัพท์สามภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ อินโฟกราฟิก
เช่น เราเลือกคำว่า อัฐบริขาร เราเลือกหัวข้อ
ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า มัคคุเทศก์น้อยสามภาษา
ฐานวโร เป็นสถานที่สวยงามร่มรื่น
ขาน Museum which is a place keep about หลวงปู่ขาน
หลวงปู่ขาน博物馆是很有意思的地方。这。
และชั้นประถมศึกษาปีที่หก หนังสือเล่มเล็กสองภาษา สะท้อนผลการเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนได้รู้จักแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นและรู้จักบุคคลสำคัญในท้องถิ่น สอง นักเรียนได้รับความรู้เกี่ยวกับแนวปฏิบัติตน รวมทั้งคำสอน เพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สาม นักเรียนได้รับทักษะกระบวนการคิดและการทำงาน ขั้นตอนที่ห้า การเรียบเรียงและนำเสนอ นักเรียนแต่ละระดับชั้น ร่วมกันแสดงผลงานเกี่ยวกับเรื่องราวภายในพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาน วิชาประวัติศาสตร์ คุณครูสามารถให้นักเรียนเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน การที่นักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนคือสถานที่จริง ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งแหล่งเรียนรู้ในอำเภอเวียงเชียงรุ้ง มีสถานที่ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจอยู่หลายแห่ง และหนึ่งในนั้นก็คือพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขานฐานวโร ซึ่งทางโรงเรียนอยากให้นักเรียนได้เรียนรู้เพื่อสืบทอดประวัติความเป็นมาของบุคคลสำคัญจากรุ่นสู่รุ่น เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ถ้าเราปลูกฝังกระบวนการเรียนรู้ให้กับเขาในวันนี้ สิ่งเล็กๆที่เด็กได้ตั้งใจทำขึ้นมา อาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่สามารถเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคมได้ในอนาคต